เชียร์ ทิฆัมพรได้ช่อดอกไม้งานแต่งเจี๊ยบปูไข่ โดนแซวจะเปิดตัวหวานใจเลยไหม เข้าพิธีวิวาห์แล้วสำหรับนักแสดงสาวเจี๊ยบชมพูนุชกับปูไข่พงศิรี นักแสดงและอดีตนักกีฬาขี่ม้าทีมชาติ หลังรักหวานยืนยาวมานานกว่า สิบเอ็ด ปี วันนี้ถือฤกษ์ดีเข้าพิธีแต่งงานตามหลักศาสนาคริสต์ โดยจัดขึ้นที่โบสถ์เซนต์หลุยส์มารี บรรยากาศอบอุ่นและชื่นมื่นมาก มีเพื่อนพ้องคนสนิทในวงการบันเทิงเดินทางมาร่วมแสดงความยินดีกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียว อาทิ นุ่นวรนุช เชียร์ ทิฆัมพร พิงกี้สาวิกา แพนเค้กเขมนิจ เจี๊ยบโสภิตนภา เบนซ์ปุณยาพร เดียปริสา เสนาลิง บีมาติกา เป็นต้น และไฮไลท์ของงานนอกจากเจ้าบ่าวเจ้าสาวจะสวมแหวนและกล่าวคำสัญญาในโบสถ์แล้ว โมเมนต์เจ้าสาวเจี๊ยบชมพูนุชโยนช่อดอกไม้นั้น หลายคนต่างจับจ้องว่าใครจะคว้าไปครอง ปรากฏว่าช่อดอกไม้ตกไปอยู่ในมือของเชียร์ ทิฆัมพรแบบพอดิบพอดี ไม่ต้องแย่งชิงเลยจริงๆ ซึ่งตามความเชื่อสาวโสดคนไหนก็ตามที่ได้รับช่อดอกไม้งานแต่งจะได้เป็นเจ้าสาวคนต่อไป เอ๊ะ เร็วๆนี้เชียร์ ทิฆัมพรจะเปิดตัวหวานใจหรือไม่รอเลย ขอบคุณค่ะ